เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Resident Evil 2 Remake ภาคที่ 10 กันแล้ว เราได้ไอตัวแปลงสัญญาณมาแล้ว แล้วเราก็ไปเปิดห้องนั้นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามีห้องไหนอีกนะ เราเปิดไฟแล้วอะไม่รู้มันจะเชื่อมกันหรือเปล่า แต่ดูแล้วมันอาจจะไม่เชื่อมก็ได้นะ อันนั้นอะไร West Area East Area ข้างหลังอะ North Area ไม่แน่ใจว่าเปิดได้หมดหรือยัง แต่เท่าที่ย้อนกลับไปดูอ่ะ ตรงห้องไหนวะ เนี่ย ใช่วะ เนี่ยคือเปิดหมดแล้วมันฟ้าหมดแล้วอะครับ มันไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่หมดอะมันยังมีอีก มันต้องใช้ไฟฟ้า <laughs> ฉะนั้นเราก็จะไปครับ ถ้ามันต้องใช้ไฟฟ้า มาครั้งนี้มันก็คงต้องเปิดแล้วแหละ และมันก็คงจะมีอะไรอย่างอื่นที่เราคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน ว่าแต่ทางไหนวะ ลงบันไดอย่างนั้นเหรอ อย่านะ อ๋อ ที่เราออกมาตรงนั้น โอเค เราไปทางเดิมก็ได้มั้ง ทางเดิมคือทางไหนวะ นี่เหรอ ทางไหนวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ตอนแรกไม่มีไม่ใช่เหรอ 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 <laughs> เดี๋ยว จำได้ว่าตอนแรกอะซอมบี้มันมีแค่ตัวเดียวปะหรือผมยิงมันไม่ตายวะ <laughs> ตกใจเลยกูไปอีกทางแล้วกันนะ โอ้ย ใจหายใจคว่ำหมด นั่นไงลงมาแล้วเหรอเราอะฮะ เห็นห้อยอยู่ตั้งนานอุ้ยมันเข้ามาใกล้มาก ลงมาแล้วนะครับ ไอตัวนั้นก็ยังไม่ตาย ครั้งที่แล้วไปดูคลิปตัวเองมาแอนิเมชันมันยังอยู่ ยังไม่ตายหรอก เนี่ย ยังขยับอย่างนี้อยู่เนี่ย มันยังไม่ตายหรอก แต่เนี่ย อันนี้ตายแล้วไม่เกรียม ฝั่งนู้นล่ะ ยังอยู่อีกนะ เผาให้มันหมดไปเลยก็ดีนะ สักทีนึง นี่แหละดี ดีบอกเลยว่าดี ห้องนี้มีแล้วไม่มีแล้ว ห้องนี้ก็เช่นกัน เรายังเปิดไอ้ตรงฝั่งข้างบนนี้ไม่ได้นะครับ เหลือแค่ตรงนี้ จะอินเสิร์ตยังไงดีวะกู ตอนนี้อยู่ไหน เราอยู่ห้องฝั่งนี้ เราอินเสิร์ตไม่ได้งั้น เราไม่รู้รหัสด้วยไง เดี๋ยว นะว่าแล้วยังไม่ตาย สวัสดีจ้า เห็นตุ่มอะไรที่ตัวมันด้วย ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า ข้างล่างน่าเห็นปะผมเห็นตุ่มสีเหลืองๆที่ตัวด้วย เฮ้ย ไม่สักทีเถอะ ตัวนู้นเอาไปยัง เฮ้ยตายแล้วว่ะ เยี่ยมแล้วตรงที่นอนอยู่พื้นอันนี้ไม่เกลียไปนานแล้ว ห้อง ข้างหลังนี้เดี๋ยวนะ เราเก็บไม่หมดหรอครั้งที่แล้วอ่ะ จริงปะเราเก็บไม่หมดหรอ มีอะไรกวะ อ๋อมีตรงนี้ แล้วมันรหัสอะไรล่ะ ไม่รู้ว่ามันรหัสอะไรไง มันจะมีคำใบ้อะไรแถวนี้ปะ ถ้านอกจากไฟล์เอกสารตรงนี้เราก็ไม่เห็นแล้วนะ เดี๋ยวงั้นลองอ่านอีกทีได้ไหมเอาเก็บไปแล้วดีกว่าช่างมัน เครื่องใส่น้ำยาน่าจะเป็นห้องนี้แต่เรายังเปิดไม่ได้เรารู้แค่2ตัว โอเคสงสัยต้องไปหาคำตอบต่อไป งั้นลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะ ทางไหนวะ เป็นตรงนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนว่ามันไปได้อีกไหม ครั้งที่แล้วก็เช็คไปแล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยวแล้วเข้าทางเนี้ย ทางนี้เข้าไม่ได้ ก็ต้องใช้น้ำยานั่นแหละ เลยลงไปเลย ถือปืนพกแหละ ปืนพกที่มีกระสุนเยอะที่สุดในล่ะ ลงไป ครั้งนี้ไม่น่ามีตัวอะไรมั้งฝั่งนี้ เย้ ดูแผนที่เป็นระยะเอ้ยลีออนไม่ขึ้นไม่ขึ้น <laughs> ลีออนอย่าพึ่ง คราวนี้แหละ ซอมบี้มันตื่นหมดแล้ว อุ้ย ขอเล็งแป๊บหนึ่ง ตรงนู้นตรงนู้น มองไม่เห็นว่ะ ซอมบี้ frame rate ตกนะเห็นเปล่า frame rate ตก frame rate ตก ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ มันยังไม่ตายหรอครับ เลข2ยังไม่ตายอีก อ่ะนี่คือตายยัง โอเคคราวนี้มีไฟฟ้าแล้วใช้ได้แล้วมั้ง อ้าว ไฟฟ้าคนละห้องเหรอ What the เดี๋ยว ไฟฟ้ามันคนละที่กันเหรอครับ มีอีกนะเราเห็น เอ๊ะ เดี๋ยวนี่อะไรกระสุนช็อตกันอย่างนั้นเหรอ ทำไมมาตอนแรกผมไม่สังเกตวะ หรือเราต้องไปเปิดตรงนั้นก่อน Licker ตรงนี้เคลียร์ไปแล้วไม่ต้องห่วง โอเคตายนะตายนะ Licker ไปแล้ว มีสมุนไพรตรงนี้ด้วย ทำไมอ่ะเราพลาดไปได้ยังไงวะอันนี้อะไร รางวัลถ้วยรางวัล สำรวจเลย ถ้วยรางวัลเอามาทำอะไรมีอะไรกดไหม อันนี้อะไรเอ่ย นี่ไงรหัส นั่งนะ ขีด บน ขีดกลางอันนี้กลางใหญ่แล้วก็ใหญ่บนเล็กกลางโอเค ตื่นไหมเราอะ ตัวไหนมันโดนระเบิดวะ ตัวนี้ปะ อันนี้น่าจะตายน้อง Physics Fact Door มันไอเนี้ย ใช้อะไร MURF นะฮะ MURF มา ครั้งนี้แล้วกดไงวะเป็นไงเข้าไปก่อน MURF คืออันนี้อ่ะหมุนสัญญาณให้ตรง เอ้ย ตรงยังนี่ตรงแล้วมั้งโอเค ใช้ เย่ คราวนี้ห้องก็มีไฟฟ้าสักที หรือว่าตรงนี้ต้องเป็นฉาก jump scare วะที่แบบว่าพอเราเปิดไฟแล้วซอมบี้มันจะลุกแต่พอดีว่าเราเคลียร์ไปแล้วนะ มา เราก็เข้าไปห้องนี้ได้สักทีว่ามันมีอะไรโอ้ยเช็ด ไหนว่าตายแล้วไง ไอ้เวน ตกใจหมด <laughs> อันนี้อะไรเอ่ย มีดอีกแล้วเหรอ อ่ะมีดก็มีด เฮ้ยมีที่ save มีเก็บของด้วยอันนี้อะไร กระบอกปืนไฟ reload เลยจ้า ปืนไฟไหนวะอันนี้ reload อีก100เย่ อันนั้นผงดินปืนสีเหลือง เย่เอามาใส่อะไรดี หมดจังวะห้องนี้หมดแล้วห้องให้ save โอเคก่อนจะให้ save เราขอเก็บก่อนนะมีดอันเก่ายังใช้ไม่หมดเลยกูได้อันใหม่มาอีกแล้วแล้วก็ผงดินปืนสีเหลืองแล้วเหรอ Lightning Hawk ไม่ได้ใช้เลยแฮะ เอามาใช้หน่อยปะวะ shotgun ก็จำเป็น แต่เท่าที่ดูไอ้พวกนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ Lightning Hawk เท่าไหร่อะซอมบี้ใช้ Lightning Hawk ถ้าตัวหนึ่งหัวแตกมันก็โอเคนะ แต่กลัวมันไม่ใช่อย่างนั้นไงจะกลัวจะไม่คุ้ม มีอะไรกว่าไม่มีละ ผมได้ทิ้งของที่ใช้ไปหมดแล้วอะ ที่แบบใช้ครบแล้วอะทิ้งไปแล้ว เพราะไม่จำเป็นไม่รู้กันนะ มีอะไรกว่าวะ ห้อง ตรงฝั่งนั้นที่เราเข้าไม่ได้ตั้งแต่แรก ไม่มีนะ Licker สองตัวหมดแล้วนะ โอเค แต่ห้องนี้ล่ะ สวัสดีจ้า ลีออนเปิดไฟหน่อยได้ไหมอะ มืดจัง กลัวเดินไปทงๆแล้วกลัวแบบมันจ้ำมา ขวาร้ายซ้ายบัดซบนั่นไง มีนอนอยู่ตัวหนึ่ง เช็คดีไหมเราฮะ ดีนะเช็ค ก่อน หัวโยก หัว อะไรกูเป็นโรคอะไรยิงไม่ค่อยโดนอุ้ยหัวแตก เยี่ยมไปเลยครับหัวแตก
ยินดีต้อนรับ ดร.ลี คุณมี 5 ข้อความใหม่
ก็เช็คเลยครับข้อความของเวสลีนะฮะ ริกเมโดซ่าเป็นผู้ส่งแล้วก็หัวข้อนั่นเขาทำอะไรนายเชื่อใจไอสารเลวคลาสไลท์อย่างนั้นเหรอ ชะลอโครงการของนายสันดานเอ้ยแต่ก็นะมันเป็นหัวหน้านี่นะแค่ตอนนี้หรอกเหรอนี่นายเห็นถ้วยรางวัลรูปทรงเกลียวของฉันหรือเปล่าฉันใส่ความลับไว้ข้างใต้มันบอกให้รู้ด้วยนะว่าถ้าเจอมันอ่ะ ก็เจอแล้วไงเราเจอแล้วจากไบรอันคาร์ไลท์นะฮะจากหัวข้อเป็นคนที่งานยุ่งจังเลยนะ นายไม่เคยพบฉันเลยสักนิด ได้ไม่ต้องกังวลเรื่องตรวจสอบห้องเรือนกระจกหรอก ตอนนี้ฉันให้นายทำงานง่ายๆแทน รวบรวมข้อมูลงบประมาณที่คาดว่าจะต้องใช้ในปีหน้า และทำให้เสร็จภายในคืนนี้ โอ้ยโดนให้ทำงานยุ่งนะ จากริกแมนโดซ่านะฮะ นายมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เราโดนโจมตี ผู้คนล้มตายไปทั่ว พื้นที่ตะวันออกถูกตัดขาด เราสั่งเปิดสะพานไม่ได้ ด้วยสารข้อมือที่เรามีแล้วไอสารเลวคาร์ดไลท์มันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกัน จากคนเดิมนะฮะ ตอบกลับด้วยวัชพืช13โตจนกลายเป็นป่าไปแล้ว ห้องเรือนกระจกเหมือนกับนรกเลย เราเลยต้องส่งใครสักคนเข้าไปในนั้น ก่อนที่มันจะสายเกินไปเวน เราจะหยุดมันได้ยังไง นายต้องช่วยเรานะ ตอบกลับมาที่เถอะ อ่ะ ไม่มีหัวข้อ อันนี้คนเดิมส่งมา นายจำซูซี่ได้เปล่า ที่เป็นอะไรเชียร์ลีดเดอร์น่ะ ช่างเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม เราทั้งคู่เข้าไปหาเธอ แน่นอนเธอไม่ได้ชอบเด็กเนื้ออย่างพวกเรา ฉันยังไม่ได้คืนหนังสือการ์ตูนและเกมที่ยืมนายมาเลย ดูท่านายจะต้องรอไปอีกนะเพื่อน ต้องรออีกหน่อย ก็เป็นการสนทนากัน แต่ห้อง เอ้ย นี่ห้องแช่เย็นเหรอ cryogenic ไหมเนี่ย จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ ห้องมันแดงจัง มีอะไรให้เก็บไหม <coughs> โอ้โห
ใครเปิดตู้เย็นทิ้งไว้แล้วเนี่ย
บรรยากาศ มีตัวหนึ่งด้วยครับ อันนี้อะไรเอ่ย โปรดรอใส่นี้ปะ อ่ะ ผิดพลาด <coughs> ต้องทำอะไรก่อนวะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร ดินปืน มาเจอดินปืนตรงนี้ ตัวเดียวน่าจะจุกได้มั้ง แต่ว่ามันมีอะไรตรงนี้ปะวะ ไม่มีมั้ง อันเนี้ย ถ้าเราใส่ไม่ได้ เดี๋ยวนะ หรือว่า ห้องทดสอบลบอุณหภูมิ หรือก่อนที่เราจะมาห้องนี้เราต้องไปเปิดรหัสนั้นก่อนวะ โอเคงั้นผมตัดภาพไปตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะห้องนี้ปะวะ ห้องนี้แหละ โอเค ได้ใส่รหัสสักที รหัส อะไรวะอะไรนะ เอ๊ะ มันเปลี่ยนเหรอ ไม่ใช่ดิ มันมีอันนี้ แล้วก็อันที่สองเป็นขีดกลางนี้ปะ แล้วก็อันที่สามเป็นนี้ อันที่สี่ตรงนี้ อ่ะ ลองดู เย่ ตรงนั้นเปิดแล้ว โอเค แล้วก็เอาน้ำยาไปใส่ได้ ไป มา จะได้ใส่น้ำยาได้สักที นี่ไง เปิดแล้ว โอเค เอาน้ำยาใส่ไปเลย แล้วมันต้องมีสูตรอะไรป่าวะ
เปิดระบบควบคุมด้วยมือ ปรับระดับน้ำยาให้เท่าระดับความจุของกระบอก
เปิด ให้เข้าระดับความจุของกระบอก เอ๋ อ๋อ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง <coughs> มันต้องเข้าอันไหนก่อนนะเดี๋ยวนะ ต้องเข้ามานี้ก่อนปะ อ่ะเดี๋ยวเติมให้มันเต็มก่อนแล้วเดี๋ยวไปสลับกันตรงกลางนี้ อ่ะ สลับไป จะได้เอาออกมานิดนึง พอมันเหลือนิดนึงปุ๊บเอาสลับ สลับกันไหนวะ มันจะพอเหรอ อันนี้ พออันนี้เสร็จ สลับกลับมากับอันนี้ มันจะนิดนึงพอดี น่าจะนะ เอ้ยพอดีว่ะแหมมั่วเนี่ย โอเคค่อยๆเติม ต้องให้พอดีกับกระบอกด้วยนะ เย้ได้มาแล้ว น้ำยาใส่เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราต้องเอาไปทำอะไรต่อวะ เดี๋ยวนะสำรวจ ใช่มันใส่เสร็จแล้วแต่มันต้องเอาแล้วเนี่ย อันนี้คือรางวัลโนเบลก็คือทิ้งไปได้เลยนะ โอเคทิ้งเลยผมทิ้งตรงนี้แหละมันหมดประโยชน์แล้ว <laughs> แล้วเราเอาไปใส่ได้เลยปะวะหรือต้องไปแช่เย็นต้องอะไรก่อนปะวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ลองเอาไปใส่ก่อนถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยตัดภาพไปตอนห้องแช่นั่นแหละ นี่ มาใส่เลย จึ๊บ เอา
ผิดพลาด อุณหภูมิน้ำยาไม่เหมาะสม
ว่าแล้วเชียว
ตามเกณฑ์
ตัดภาพไปเลยครับ ผมว่าเข้ามารอบสองนี่มันต้องไม่เหมือนเดิมแน่เลยวะ แต่ตอนนี้ตายแล้วก็อุ่นใจระดับหนึ่งไอตัวข้างในเนี่ยสิ แหม มันยังอยู่มันยังอยู่ ลุกไหมเราอ่ะ อาจจะไม่ลุกตอนนี้แต่ว่ามันน่าจะลุกตอนที่เรา แช่นี่เสร็จนี่แหละโปรดรอ หยิบไปเลยครับ น้ำยาพ่น
ทำการลดอุณหภูมิ
ทำการลดอุณหภูมิ แช่ในไนโตรเจนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเดา เฮ้ยได้มาแล้วเปลี่ยนสีเนี่ย ลีออนจับมือเปล่าได้ปะเนี่ย ส่งคืนครับส่งคืนส่งมอบคืน ดูลงไป เย่ เย่มาแล้ว เย่มา
ทำการลดอุณหภูมิแล้ว
ครับทำการลดอุณหภูมิแล้ว แล้วมาดูว่าพี่เขา ยังไม่ลุกนะครับโอเคตัดภาพไปตรงนู้นเลยระหว่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง อีมาถึงสักทีนะไหนวะตรงนี้อ่ะใส่เข้าไปจะได้ไปเอาใส่ข้อมือสักทีไปลุย ฉีดน้ำยากำจัดวัชพืช
กำลังทำการปล่อยน้ำยา
เย้ นี่มันต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่ารอบแรกอะ โอ้โห ปล่อยแรงเชียว เอ้ยแล้วเราไปเอาสายนี่คือ
มันได้ผล
ใช่รู้ว่าลีออนนั้นมันได้ผล
คำเตือน คุณได้ทำการปล่อยน้ำยาที่เป็นอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ้าว
การกระทำของคุณจะถูกบันทึก และอาจเป็นเหตุให้คุณถูกสอบสวนทางวินัย
ได้มาแล้ว เอามาผสมเลยครับ เย้ พนักงานชำนาญการไม่ลุกนะ ห้องนี้โอเคหมดแล้วโว้วโว้วโว้ เดี๋ยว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  เผาเลย อย่า หลังมาปะวะ
เวน มันอีกแล้วเหรอ
เอ้ยมาได้ไงพี่ พี่มาได้ไง เอ้ย ไม่เอา มาได้ไงวะ เดี๋ยวดิ ถ้าพี่มาตอนนี้ผมจะไปยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูจำทางไม่ได้ละเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยนี่ทางไปไหน เอ้ยไม่ใช่ทางนี้หรือเปล่าโอ้ เวนเอ้ย วิ่งผิดไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ โว้โว้ เอ้ยหรือว่าทางนี้ถูกแล้ววะ <laughs> อะไรของกูเนี่ย เอ้ยมันต้องทางนี้ดิโอ้โหกูวิ่งกลับไปโหโดนมันเลยหมัดหนึ่ง ลีออนเป็นไรปะเนี่ย วิ่งก่อนวิ่ง ไปไหนวะกูต้องไปไหนวะกูต้องไปไหนกูต้องไปไหน เออออกทางนี้สะพานไงสะพานตรงชำนาญการอ่ะเดี๋ยวดิ ไอตรงยังมีฝั่งนี้ คอมพิวเตอร์ของนักชำนาญการชิบหายแล้วแล้วกูหรือ โอ้ยกลับไปได้ไหมวะ พี่เขาตามมาอยู่ปะ เออนี่เป็นห้อง save โอเค เป็นห้อง save เป็นห้อง save แต่พี่เขาอยู่ในห้องไง ใช่เหรอวะ เดี๋ยวขอใช้ตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งมาเอ้ยอะไรวะกล่องข้อความของไบรอันคาร์ทไลท์นะฮะ ผู้ส่งก็คือวิลเลียมเบอร์กิน หัวข้อ สำนักสำคัญสูงสุดเพิ่มการรักษาความปลอดภัยเนสกลายเป็นที่วิ่งเล่นของพวกสายลับตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อ3เดือนที่แล้วรวมกับตอนนี้ก็เป็น4เดือนและเราจับพวกมันได้เพียงคนเดียวจากหลายคนเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยคาร์ทไลท์หรืออยากจะมีจุดจบเหมือนกับคนก่อนหน้านี้กันล่ะ อีกอย่างหนึ่งฉันจะปิดกั้นการเข้าถึงพื้นที่ฝั่งตะวันตกตั้งแต่วันนี้ยกเลิกคำขอจากสำนักงานใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล G เจ้าพวกระดับสูงไม่ได้ส่วนช่วยอะไรโปรเจกต์นี้อีกแล้ว ผู้ส่งนะครับห้ามตอบกลับเมลนี้เป็นระบบอัตโนมัติหัวข้อคำเตือนพบการเข้าถึงที่ไม่ได้รับอนุญาตมีการสังเคราะห์สารกำจัดเอาก็ที่เราทำไปเมื่อกี้ดีกว่าจากเวนลีนะฮะ ตอน 4:51 โอเค แค่เข้ามาดูเฉยๆกูเข้ามาทำไมวะเนี่ย โอเค ไปไปตรงสะพานดีกว่าตัดภาพไปตรงสะพานก็ได้จะได้ไม่นานเกินเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอยู่ตรงนี้แล้วระหว่างนี้คงจะไม่มีอะไรใช่ไหม เร็วมันไม่ตามมาจริงๆว่ะคือเขาผ่านห้อง save ไม่ได้ <laughs> โดนโปรแกรมไว้มา ตีดืด เย่ เราคงไม่ต้องรออะไรแล้วใช่ไหม
ไวรัสน่าจะอยู่ที่
ใช่ หวังว่าจะเจอตัวอย่างไวรัสนะ หวังว่านะ หวังว่า ไป ภายภาคหน้าจะมีอะไรอีกหรือเปล่า กระสุนเรายังเหลือเยอะอยู่ แต่ถือปืนพกเหมือนเดิมแล้วกัน เพราะปืนพกเยอะสุด โอ้โห โคตรมืดเลย อันนี้อะไรอะ วิดีโอห้องวิจัยนะครับ โอเค มีอีกไหมตรงนี้ เห็นคุ้นๆระเบิดอย่างนั้นเหรอ ระเบิดยังไม่ได้ใช้เลย เอ้า USS มาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ห้องอะไรเอ่ย ห้อง save โอเค ผมขออนุญาตจบ Resident Evil 2 Remake part ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เอ้ยเดี๋ยว ก่อนจบขอเปิดไฟก่อนนะ มันมืดมันมืด แถมให้อีกนิดนึงแล้วกัน เป็น OSS นะครับ เอ้ย อย่าเพิ่งใช้ดิ ยังไม่ได้ปรับเลยโทษ ผิดผิดผิด รีบรีบไปหน่อย สำรวจกัน spacebar แล้วก็ปรับเป็น OSS อันนี้ป่าวะ เฮ้ย อันนี้มันยังไงวะเนี่ย อันนี้ เอ้ย เออ นี่แหละ โอเค <coughs> ใช้ได้ละ ไป แปลงสัญญาณ ให้ไฟห้องนี้ติดเถิด โอเค ค่อยดูเป็นห้อง save ขึ้นมาหน่อย ไหนดูฝั่งตรงข้ามสิ อันนี้อะไรเอ่ย เครื่องมือการแพทย์ ตรงนี้มีอะไรหรือไม่ แล้วฝั่งนี้ล่ะ เออ ไม่ต้องกัญชา กัญชาสีฟ้าอย่างนั้นเหรอ หมดละ โอเค เอาเป็นว่า Resident Evil 2 Remake part ที่ 10 ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ ครั้งหน้าจะเป็นไงก็อย่าลืมติดตามด้วยครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ วู้